ตอนนี้ต้องรวมคือเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเอาไว้ก่อน
Entertainment news.
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องรวมใจแล้วก็สนับสนุนกองทัพให้รบให้ชนะ
ครับแต่ก็จะมีกระแสข่าวบางกระแสข่าวบอกว่าแต่จริงๆแล้วพอรบไปเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเจรจากันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็กมองไงเรื่องนี้
ใช่ ใช่คืออันนี้ เป็นข้อเท็จจริงเลยท้ายที่สุดเราต้องกลับไปที่โต๊ะเจรจาแต่จะเห็นได้ว่าประเทศไทยแล้วก็กองทัพเนี่ยใช้ทุกเขาเรียกว่าใช้ทุกช่องทางก็คือเริ่มจากการใช้ช่องทางทางการทูต
อืม อืม
ก็คือกระทรวงต่างประเทศเจรจาแล้วเรายอมไปลงนามในข้อตกลงสันติภาพยอมใช้ปักปันเขตแดนอะไรทุกอย่างแล้วแต่เขมรก็แสดงออกชัดเจนถึงความไม่ร่วมมือคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลยังคงใช้อยู่
อืม ครับ
แล้วก็ยังคงมีการยั่วยุแล้วก็หลายอย่างโดยเฉพาะทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันรุนแรงมาก
ครับ
ทำให้คนขาขาดหรือบางทีมันก็อาจจะเสียชีวิตถ้ามันโดนในส่วนที่สำคัญส่วนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าทางเขมรเองเนี่ยคุณน่ะก็ต้องคิดในแง่ที่ว่าในเมื่อประเทศไทยเราเนี่ยยอมทุกอย่างแล้วทำการทูตแล้วจนที่สุดมันก็ต้องวนมาเป็นมาตรการทางทหาร
อืม
คือมาตรการทางทหารเนี่ยมันเป็นมาตรการสุดท้าย ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ เราเคยใช้มาตรการทางทหารรบรอบแรกเมื่อปลายกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ท้าย
อืมอืมครับ
Entertainment news.
ที่สุด ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเขมรไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็
ก็ยังยั่วยุเหมือนเดิมยังทำอะไรเหมือนเดิม
ใช่ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สาหัสมากแล้วเขาก็ไม่ยอมรับกับเรื่องของการทำข้อมูลข่าวสารในเรื่องของ fake news หรือแม้แต่ต้องบอกนะว่าเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องแหมจะเรียกว่านับถือเขาก็ได้นะ
ครับทำไมเรื่องของ
เขาไม่เหมือนประเทศใดในโลกคือ
ฮะ
fake news จนถึงระดับผู้นำ
อืม
เพราะว่าอะไรป่ะ คือการหลักการของ fake news อย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นสื่อหรืออะไรออกอ่ะน้ำหนักมันก็จะไม่มากแต่เนี่ยระดับผู้นำประเทศหรืออดีตนายกพูดเอง
ออกเอง อืม
จนทีเราคิดว่าเฮ้ย
จริงเหรอครับ
ระดับนายก มันพูดโกหกได้ด้วยเหรอวะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่เขมรเขาทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเราก็จะเห็นได้แล้วว่าในเมื่อเราใช้ช่องทางวิถีการ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จนที่สุดมันไปไม่ได้มันก็ต้องจบด้วยการใช้กำลังทางทหาร
โอเค
แล้วครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่เราใช้กำลังทหารใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการที่เราสู้รบมา
คือถ้าเกิดว่าจะพูดแบบให้คนเข้าใจง่ายๆก็คือหมายความว่าครั้งนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องกลับไปที่โต๊ะเจรจาอยู่ดีแต่เราจะต้องทำยังไงให้เขาเข็ดหลาบที่ไม่ต้องกล้ามายุ่งอีก
ใช่ ใช่ใช่ ตรงเนี้ยขอ
ต้องไม่เลียวเคี้ยนซะให้เข็ดนะ
ใช่เสริมนิดนึงคือที่บอกว่าครั้งนี้เราจะเห็นว่าเดี๋ยวพี่ต๊อดเขาคงพูดได้ว่า
Entertainment news.
ครับ
คืออะไรป่ะครั้งนี้เราจะ ทำให้ได้เยอะที่สุด
อืม
อ่ะแล้วมันก็ไปตรงกับที่คุณอนุทินได้พูดในที่ประชุมสมช. สั่งการเลยว่าตรงไหนของประเทศไทยเอาคืนเลยนะปราสาทตรงไหนของประเทศไทยก็เอาคืนให้หมด
อืม